อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Abyssal Journey กันอีกเช่นเคยนั่นเอง สำหรับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองคุณผู้ชม
ใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ห่างหายไปนานเลยสำหรับในส่วนของไอ้เจ้า map Abyssal Journey นั่นเองนะคะ รู้สึกว่าทาง map เนี่ยเขาจะมีอัปเดตเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะอยู่พอสมควรเลยนั่นเองดูจากบรรยากาศได้เลยนั่นเองนะคะนี่เปลี่ยนในส่วนของผู้เจ้าตัว dummy แล้วนั่นเอง เปลี่ยนเป็น Funny Valentine นะนี่ประมาณนี้เลยนี่จะมีแสงออร่าอย่างนี้ด้วยรู้สึกว่า map มันจะ smooth ขึ้นนะคะ ประมาณนี้เลยแล้วก็พวกหน้าต่าง GUI เนี่ยก็รู้สึกว่าเขาจะปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันนั่นเองแต่ขออนุญาตมาดูตรง Change Log ก่อนนะก่อนที่เราจะไปทำการรีวิวกันนั่นเองนะคะ นี่ Change Log เนี่ยก็จะเป็นอันเหมือนเดิมเลยก็คือโยน Halloween Spec นั่นเองก็ยังไม่ได้รีวิวสักทีนะคะยืน AFK มาก็หลายชั่วโมงก็ยังไม่เจอสักทีในส่วนของไอเทม ส่วนไอเทมที่ยังหาไม่ได้ก็มีประมาณนี้เช่นเคยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสรุปอัปเดตเล็กๆน้อยๆแล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราจะมาทำการรีวิวในส่วนของร่าง Tusk ทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ ก็เป็นอะไรที่เราเนี่ยทำการเก็บในส่วนของไอเทมเนี่ยมานานเลยนะคะสำหรับในส่วนของการทำ Tusk ให้ครบทุกร่างนั่นเองก็คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวให้ครบทั้งหมดเลยอ่ะโอเค แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำการอธิบายในส่วนของอัปเดตก่อนเลยนั่นเอง อัปเดตแรกก็จะเป็นแอนิเมชันใหม่นั่นเองนะคะแอนิเมชันนี้เนี่ยก็น่าจะหมายถึงแอนิเมชันเดินเนาะน่าจะอย่างนั้นมั้ง น่าจะหรือเปล่า ไม่มั่นใจ แต่ว่าพอเวลาเดินแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงเดินแบบนี้ด้วยนะ ประมาณนี้ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการระบบความเสียหายใหม่นั่นเองนะคะ อันนี้ก็ น่าจะต้องดูอะไรหรือเปล่าขออนุญาตลอง ระบบความเสียหายใหม่ ก็ไม่ค่อยมั่นใจนะคะ ก็อันนี้ก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันเนาะเดี๋ยว damage system น่าจะบอกในส่วนของค่า damage เปลี่ยนไปหรือเปล่า New anti cheat นั่นเองป้องกันการโกง walking dummies นั่นเองในส่วนของ dummies เนี่ยจะสามารถเดินได้บางตัวนะคุณผู้ชม มันจะสามารถเดินได้บางตัว ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะ แต่ว่าตอนที่เรายืน AFK ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย คือเราก็เห็นว่ามันเดินได้จริงๆนะคะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ dummy ก็จะเห็นไอ้เจ้าไอ้ Funny Valentine เนี่ยมันเดินอย่างนั้นเลย แล้วก็ในส่วนของไอ้เจ้าตัว Regular Dummies เนี่ยก็เปลี่ยนใหม่นั่นเอง แก้ไขโหมด Heal God นะ แล้วก็ในส่วนของ Draggable Mobile Keys นั่นเอง แล้วก็สุดท้ายก็อื่นๆประมาณนี้เลย เราจะทำการได้สรุปนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวร่าง Tusk กันเลยนะคะ โอเคสำหรับในส่วนของ Tusk วิธีการทำอะไรง่ายๆ ก็เพียงแค่เราจะต้องมีไอเทมชิ้นนี้ก่อนเลยนั่นเองนะคะ Handcuffs นั่นเอง เป็นในส่วนของไอเทมมืออันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งจะสามารถใช้ได้กับ Stainless นั่นเองเนาะ ในส่วนของไอเทม Handcuffs เนี่ยโอกาสที่จะเกิดอยู่ที่ 10-20 นาทีนั่นเองนะ ซึ่งเราเนี่ยจะได้มาเป็น Tusk ร่างหนึ่งนั่นเอง อ่ะโอเคเราก็ทำการสวมใส่เลยจะเป็นหน้าตามืออย่างนี้เลย หนึ่ง สอง สาม โอเค เรียบร้อยฮะ คราวนี้เนี่ยเราก็จะได้มาเป็นในส่วนของ Tusk ร่างหนึ่งนั่นเอง นี่ไอ้เจ้าตัวเล็กๆตัวนี้เลยนั่นเองนี่คือ Tusk ร่างหนึ่งนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ในส่วนของ Tusk ร่างหนึ่งเนี่ยมันมี skill หรือเปล่า มีนะคะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่ามันไม่มีมันมีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการรีวิว Tusk ร่างหนึ่งกันก่อนเลย ขออนุญาตลองโจมตีปกติดูซิว่าสามารถทำได้หรือเปล่า โอเค เหมือนจะไม่ได้นะคะ เหมือนจะใช้ได้แค่ skill อย่างเดียวนะสำหรับในส่วนของ Tusk Act 1 นั่นเอง โอเคสำหรับในส่วนของไอ้เจ้าตัว Tusk Act 1 เนี่ยจะมี skill เคลื่อนไหวของมันก็คือ skill E นั่นเองเป็น skill เดียวนั่นเองก็คือ skill E Tusk เนี่ยจะทำการชกด้วยแขนเล็กๆของมันนั่นเอง จะไม่สร้างความเสียหายด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเค ขออนุญาตดูเฉยๆนะว่ามันเป็นยังไงเนาะ skill E ใช่ไหมโอเค มันน่าจะ bug นะ เพราะว่าตอนที่เราได้ Tusk มาครั้งแรกมันก็ bug อย่างนี้เช่นกันเนาะ skill การตายสุด epic โอเค อัญเชิญ Tusk ร่างหนึ่งมาอีกรอบกด skill E นี่นะคุณผู้ชม มันจะ bug เนาะนี่มันประมาณนี้เลยเมื่อกี้มันก็โจมตีให้ดูแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับในส่วนของ Tusk Act 1นั่นเองพอเราทำการกดไปแล้วเนี่ยมันเหมือนน่าจะ bug เลยนั่นเองนะคะก็ต้องทำการ reset ไปอีกสักรอบหนึ่งเนาะ อ่ะโอเค reset ชิมิมิเสียงตายนะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ให้ดูอีกสักรอบหนึ่งนี่หน้าตาของมันถ้าทุกคนยังไม่เห็นไม่ชัดก็หน้าตาจะประมาณนี้เลยเนาะ skill E อีกสักรอบ นี่ หนึ่งสองสาม ประมาณนี้เลยนะคะมันไม่ทำ damage ความเสียหายใดๆอยู่แล้วนั่นเองสำหรับในส่วนของ Tusk ร่างหนึ่งนั่นเองนะคะทุกคนโอเคนะคุณผู้ชมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการหยิบไอเทมชิ้นที่ 2 เพื่อมาทำเป็น Tusk ร่าง 2 นั่นเอง ซึ่งในส่วนของไอเทมชิ้นที่เราจะต้องใช้เลยนั่นก็คือ Skull Corpse นั่นเองเราขออนุญาตหยิบมาให้ดูเลยนั่นเอง ซึ่งมันจะเป็นชิ้นส่วนหัวกะโหลกนั่นเองนะ นี่เลยในส่วนของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันจะเรืองแสงอย่างนี้ด้วยนั่นเองซึ่งจะเป็นหัวกะโหลกนั่นเองนะคะนี่ ในส่วนของไอเจ้าไอเทม Skull Corpse เนี่ยโอกาสที่จะเกิดอยู่ที่ 32 นาทีนั่นเอง โอกาส 2/4%ที่มันจะเกิดในส่วนของไอ้เจ้า Skull Corpse ขึ้นมานั่นเองนะ โอเค เรามาทำการสวมใส่กันเลยดีกว่าเพื่อทำเป็น Tusk ร่าง 2 นั่นเอง 1 2 3เรียบร้อยครับผม อ่ะ โอเค เรียบร้อย น่าจะเรียบร้อยแล้วนะ Tusk ร่าง 2 ไหนดูซิว่า Tusk ร่าง 2 จะเป็นยังไงนะ โอเค ค่อยๆโหลดขึ้นมานะครับ เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Tusk ร่าง 2 นั่นเองนี่เลยแล้วเราจะมาทำการดูกันนะคะว่ามันจะมี skill อะไรกันบ้างนั่นเองนะสำหรับ Tusk ร่าง 2 ที่เห็นมาเนี่ยก็เหมือนจะมีอยู่ด้วยกันแค่1 skill เช่นกันนั่นเองก็คือ skill E นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของการทำแอนิเมชันแล้วก็ทำการตอกตะปูเฉยๆนะ โอเค ขออนุญาตลองต่อยธรรมดาปกติดูหน่อย โอเค ในส่วนของ Tusk ร่าง 2 เนี่ยเหมือนจะ bug เช่นกันก็ต้องทำการ reset อีกรอบหนึ่ง โอเค ขออนุญาตทำการลองกด skill E ดูนะคะสำหรับในส่วนของ Tusk ร่าง2เนาะ ตัว Q skill E เรียบร้อยค่ะ ก็คือที่จริงเนี่ยมันโดนแล้วนะคะ แต่ว่าเขาทำการอธิบายเอาไว้นะว่าในส่วนของ skill E ของ Tusk ร่าง2เนี่ยก็ broken หรือว่ามันพังเช่นกันนั่นเองนะ ประมาณนี้เลยนั่นเองเนาะคุณผู้ชมมันก็ ไม่มีอะไรมากเลยคุณผู้ชม ประมาณนี้จริงๆนะสำหรับในส่วนของ Tusk ที่ยังไม่เป็นร่างเต็มนะ ยังไม่เป็น Tusk ร่าง4เนาะ โอเค ขออนุญาตแบบรีวิวกดได้อีกไหม ก็น่าจะกดได้แต่ว่ามันน่าจะพังนะคะ ก็ต้องทำการ reset อีกสักรอบหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเค รีวิวแบบให้ดูสักรอบหนึ่ง เวลาตายก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์อย่างนี้ด้วยนะคะ โอเค ให้ดูสักรอบหนึ่งเนาะ skill E 1 2 3เรียบร้อยครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนของ Tusk ร่าง3กันเลยดีกว่าว่ามันจะทำยังไงนั่นเอง โอเคนะคุณผู้ชมในส่วนของวิธีการทำ Tusk ร่าง3เลยเนี่ยก็จะต้องมีในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปเลยนั่นเองจะต้องทำการประกอบชิ้นส่วนไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็ในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปที่เราจะต้องมีนั่นก็คือ Treasure Corpse Part นั่นเอง โอเคเดี๋ยวขออนุญาตหยิบขึ้นมาให้ดูเลยนั่นเองนะหน้าตาของ Treasure Corpse ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จะเป็นชิ้นส่วนร่างกายนั่นเองนะคะ จะไม่เรืองแสงเนาะสำหรับในส่วนของชิ้นส่วนนี้ จะเป็นสีเหลืองอย่างนี้เลย ในส่วนของไอเทมชิ้นนี้เนี่ย ถ้าเราสวมใส่ก็จะเป็น Tusk ร่าง 3 แล้วนั่นเอง Tusk X3 นั่นเอง เกือบพูด 4 แล้วแต่ยังไม่ถึงนะ Tusk X3 นั่นเอง โอกาสที่จะเกิดในส่วนของไอเจ้าไอเทมชิ้นนี้นะคะ ก็คือ 1 ชั่วโมงนั่นเอง 1 ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่งโอกาสที่มันจะเกิดอยู่ที่ 1/5% นั่นเองนะ โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาทำการสวมใส่กันเลยดีกว่า 1 2 3เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับ Tusk ร่าง 3 นั่นเอง ไหนดูสิ Tusk ร่าง 3 โหลดมาหรือยัง โหลดมาเป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง อันนี้ก็คือ Tusk ร่าง 3 นั่นเอง ในส่วนของ skill นี้เนี่ยจะเยอะนิดนึงนะคะ โอเค ขออนุญาตโพสท่าได้หรือเปล่า เหมือนจะโพสได้นะคะ แต่ว่ามันก็ไม่มีพวกแอนิเมชันอะไร โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตลองโจมตีดูหน่อย โอเค ก็ตามนั้นนะคะ เวลาเรากด skill นี้ทีก็คือแบบมันจะ bug แบบอันนี้จริงๆก็ต้อง reset อีกรอบนึง ทุกคนเห็นไอ้เจ้าตัว Funny Valentine ที่มันเดินไปอันนั้นคือเป็น dummy ตัวใหม่นั่นเองก็คือใครที่ถ้าอยู่ในเซิร์ฟเวอร์คนเดียวเนี่ยก็อาจจะหลอนนิดนึงเนาะ เห็นว่ามันเดินไปเดินมาที่จริงมันก็เป็นในส่วนของระบบของเขานั่นเองนะคุณผู้ชมมันเดินเองอัตโนมัติเนาะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตกด skill แรกก่อนนะ skill แรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ skill E นั่นเอง เป็นการต่อยหนักนั่นเองนะคะ แต่ว่ามัน broken มันพังนั่นเองนะคุณผู้ชม ประมาณนี้ไม่มั่นใจว่าจะมีแอนิเมชันหรือเปล่า โอเค มีแอนิเมชันนะคะสำหรับในส่วนของ skill E skill R เนี่ยจะเป็นการตอกตะปูนะ แต่ว่ามันก็ broken เช่นกัน โอเค โอเค โห มันต้อง reset ทุกรอบเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม มันต้อง reset ทุกรอบจริงๆ ใช้ skill หนึ่งก็ต้อง reset นะ อ่ะโอเค ก็ในส่วนของสกิลพวกนี้เนี่ยคือเขาเนี่ยจะ broken หมดเลยในส่วนของสกิล R จะเป็นการตอกตะปูนั่นเอง เดี๋ยวเราให้ดูเนาะ เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นยังไงสกิล R นะ เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ยินเสียงตะปูอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันไม่มีในส่วนของแอนิเมชันใดให้เห็นนั่นเอง ต่อมาจะเป็นสกิล T เป็น Nail Multi Shot นั่นเอง แบบจะโดนแบบ double ด้วยการแบบตอกตะปูนั่นเองนะคะคุณผู้ชมใช่ไหมเออ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ โอเค เราจะต้องทำการ reset อ๋อไม่ต้องไม่ต้องนะคะคุณผู้ชม เมื่อกี้ทุกคนถ้าทุกคนได้ยินมันจะมีการยิงในส่วนของตะปูเนี่ยออกไปนั่นเองนะ ประมาณ 2 หรือ 3 ครั้งนั่นเองเนาะ ประมาณนี้เลย แล้วก็สกิล Y จะเป็นสกิล heal นั่นเอง ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงนะคะ ก็คือมันสามารถใช้งานได้นั่นแหละ แต่ว่ามันพังนะคะตอนนี้ สกิล G เป็นการ pose นั่นเองจะไม่มีในส่วนของท่า pose แล้วก็ music สกิล X เป็นการบล็อกแต่ว่าแอนิเมชันเนี่ยจะไม่ทำงานนะ แต่ว่ามันบล็อกให้นั่นเอง โอเค ก็ในส่วนของสกิล C จะเป็นการ roll นั่นเองนะคุณผู้ชม เป็นการกลิ้งปกติ สกิล V เนี่ยเหมือนเขาจะบอกว่าเป็นการ teleport นั่นเอง ซึ่งมันจะสามารถใช้งานได้ต่อเมื่อในส่วนของอยู่ในช่วงเวลาที่ King Crimson เนี่ยข้ามเวลานั่นเอง time skip นะ โอเค ก็อันนี้ก็ skill ได้นะคุณผู้ชมไม่ต้องเป็นแบบ King Crimson ก็ได้เนาะ นี่ทุกคนน่าจะเห็นนะคะว่ามัน teleport ไปได้นั่นเอง ขออนุญาตลองดูอีกสักรอบนึง Teleport ประมาณนี้ก็ไม่ได้ไกลมากนั่นเองแล้วก็ใกล้ๆนะ แล้วก็ในส่วนของสกิลอื่นๆก็ไม่มีแล้วเนาะ ต่อมาจะเป็นแจ็คพอตของเรานั่นเองก็คือการทำ task ร่างที่ 4 นั่นเอง task act 4 นั่นเอง ตัวที่ใครหลายๆคนน่าจะชื่นชอบนั่นเองนะ เออ โอเคมาก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการทำให้ดูเลยนั่นเองสำหรับในส่วนของไอเทมชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้ายที่เราจะต้องมีเลยนั่นก็คือ Heart Core นั่นเองเป็นชิ้นส่วนหัวใจนั่นเองนะคะ ในตอนนี้นะ โอเค อันนี้เลยคุณผู้ชม ในส่วนของหัวใจก็หน้าตาจะเป็นหัวใจอย่างนี้เลยนะ แล้วก็จะไม่เรืองแสงเนาะ ในส่วนของไอ้เจ้าไอเทม Heart Corpse เนี่ยโอกาสที่มันจะออกอยู่ที่1ชั่วโมง 10 นาทีนั่นเอง โอกาส1ทับ10%นั่นเองนะคะ ที่มันจะเกิดในส่วนของไอ้เจ้าไอเทมชิ้นนี้นั่นเองเนาะ อ่ะโอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดู Task Act 4 กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ Task ร่าง 4 เรียบร้อย อ่าฮะ เรียบร้อยครับ นี่คือ Task ร่างที่ 4 Task Act 4 เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของสกิลของมันเลยบอกเลยนะคะว่าเยอะจริงๆ นั่นเองนะคะ เยอะจริงเยอะจริง โอเคสำหรับในส่วนของสกิลแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสกิล E นั่นเองเหมือนเขาบอกว่าไอ้เจ้าตัว Tusk จะทำการต่อยหมัดในส่วนของปล่อยหมัดออกไปนั่นเอง อย่างมากเลยนั่นเองจากการได้ในส่วนของ damage ประมาณ 100-150 damage นั่นเอง ประมาณนี้หรือเปล่า ต้องมาดูกันนะสกิล E ใช่ไหมหนึ่งสองสาม ไม่ใช่นะคะ แต่ว่า อือหือ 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 ต่อยอย่างรัวเลยนะคะ damage คือมันก็ไปได้เรื่อยๆนั่นแหละเนาะ โอ้โห ตัวอย่าง อือหือ easy มีคำว่า easy เออ เรียบร้อยครับ cooldown ถือว่าเร็วอยู่นะ ขออีกรอบนึง เออ ต่อยไป damage เออ เออ เยอะละสิ เออ ประมาณนี้นะเองนะคะ damage ไปได้ประมาณ 100 หรือว่า 150หรอกแต่ว่ามันน่าจะต่อยรอบๆนึงอะประมาณ 100ถึง150 อะไรประมาณนี้ของเขานะ รวมๆแล้วอะเนาะ ต่อมาจะเป็นสกิล R นั่นเอง ไอ้เจ้าทักซ์ร่างสีเนี่ยจะทำการตะโกนออร่าออกไป ขณะทำการส่งหมัดเข้าไปหาใส่ศัตรูนั่นเอง สร้างความเสียหายอย่าง incredible damage แบบ incredible เลยนั่นเองเนาะ อ่ะโอเคสกิล R ใช่ไหมหนึ่งสองสอง345 damage นะครับคุณผู้ชม 345.1 damage นั่นเองโดนเข้าไปดีเฮ้ยไหนๆก็มันมีตัวที่ dummy มันอันนี้มาใหม่งั้นขออนุญาตแบบลองกับไอ้เจ้า dummy ตัวใหม่เลยละกันนะสกิล R อือหือโดนไปดี 345.7 หรือจุดหนึ่งนะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยก็คล้ายๆกับการต่อยหนักนั่นแหละเนาะต่อมาจะเป็นสกิล T นั่นเอง Spin Ring นั่นเอง Tusk ในส่วนของ Tusk X4 จะทำการหยิบวงแหวนสีน้ำเงินขึ้นมา 2 วง แล้วสร้างมันด้วยการหมุนนั่นเอง จากนั้นก็ทำการขว้างไปที่ศัตรู สร้างความเสียหายค่อนข้างต่ำนั่นเองนะคะ แต่ว่าจะมี cooldown เพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้น โอเคเลยถ้างั้น ขออนุญาตลองดูนะคะสกิล T ใช่ไหม cooldown แค่ 1 วิเอง โดนนะคะ อืม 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 โดนไปดี โดนไปดี ประมาณนี้เลยนะคะ มันจะสร้างวงแหวนขึ้นมา 2 อัน ถ้าทุกคนไม่เห็นเดี๋ยวขออนุญาตลองกับ dummy ตัวนิ่งๆละกัน ชิป อ่ะโอเค มันโดนอยู่นะคะ ถ้าทุกคนไม่เห็นใกล้ก็ขออนุญาตทำอย่างนี้กัน อ่ะประมาณนี้เลย จะทำการหยิบวงแหวนขึ้นมา 2 อันแล้วก็ทำการเคลื่อนไป คือ damage มันจะต่ำมากนั่นเองนะคะ แต่ว่า cooldown คือเพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้นนั่นเองเนาะ ต่อมาจะเป็นสกิล F นั่นเอง Infinite Spin นั่นเอง Tusk X4 จะทำการชาร์จ spin และจากนั้นน่ะจะทำการส่งการยิงตะปูออกไป ยิงตะปูสีเหลืองออกไปนั่นเองผสมกับ spin ที่ไม่มีที่สิ้นสุดไปยังเป้าหมาย สร้างความเสียหายได้ดีเลยทีเดียวนั่นเองนะคะโอ้ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าแบบว่าเกิดอธิบายข้อมูลในส่วนของไอ้เจ้า Tusk เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าเราเนี่ยยังดูไม่ถึงนะคะ ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนเนาะก็ใครที่เป็นแบบดูถึงตอนนั้นนะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะโอเค ขออนุญาตลองรีวิวสกิล F ดูเนาะหนึ่งสองสามสกิล F อือฮึโดน damage ไปดี cooldown ก็น่าจะต้องรอเวลาสักพักหนึ่งเลยนะคะผม โอเค เมื่อกี้เหมือนจะไม่เห็นว่ามันยิงตะปูนะ เราจะต้องมองมุมมองอย่างนี้หรือเปล่า โอเค cooldown มันก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเลยเนี่ย มันจะต้องใช้เวลาสักพักเลยอะคุณผู้ชม อันนี้คือกดแบบ กดย้ำๆแล้วนะเนี่ย โอเค มาเรามาทำการรีวิวในส่วนของ ตกใจทุกรอบ <laughs> ตกใจทุกรอบนะคะเวลาเรียกไอ้เจ้า Tusk ออกมา อ่ะโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองรีวิวสกิล F อีกสักรอบหนึ่งละกัน โอเค สกิล F ขออนุญาตมองมุมมองอย่างนี้เนาะหนึ่งสองสาม เรียบร้อยโดนเข้าไปจังๆเลยนั่นเองนะคะสกิล F เนาะ ต่อมาจะเป็นสกิล J Beat Down Tusk เนี่ยทำการหยิบศัตรูขึ้นมาและทำ Beat Down สร้างความเสียหายมหาศาลนั่นเอง ต้องมีในส่วนของพลังชีวิตที่ต่ำนั่นเอง ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเหมือนเขาจะบอกว่าเราต้องมีพลังชีวิตที่ต่ำหรือเปล่าใช่ไหมเราถึงจะใช้พลังนี้ได้นั่นเองนะคะ ขออนุญาตลองกดแบบปกติ ปกติไม่ได้นั่นเองแสดงว่าคือเราจะต้องมีเลือดน้อยนั่นเอง แล้วเราจะเลือดน้อยยังไงก็ เราจะต้องไปทำการสู้นะคะคุณผู้ชม ต้องไปทำการสู้กับพวกบอสอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีทำในส่วนของให้เลือดต่ำก่อนละกันนะคะ โอเค สกิลต่อมาจะเป็นสกิล Z นั่นเอง Nail Guide Tusk เนี่ยทำการผสมในส่วนของงาเข้ากับเล็บของเขาแล้ววางมาลงกับพื้น เพื่อให้มันเนี่ยเหินข้ามพื้นได้นั่นเอง เฮ้ย จริงอ่ะ ขออนุญาตลองดูหน่อย สกิล Z ใช่ไหมหนึ่งสองสาม เรียบร้อยฮะ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะ ถือว่าความเร็วเนี่ย ถือว่าเร็วอยู่พอสมควร ต่อมาจะเป็นสกิล C นั่นเองนะคะคุณผู้ชมก็เป็นการกลิ้งปกติเลยนะ ต่อมาก็สกิล V มีไหมไม่มีแล้วเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสกิลคร่าวๆทั้งหมดของไอ้เจ้า Tusk ร่าง 4 นั่นเอง เอาล่ะคุณผู้ชมในเมื่อ Tusk มาเจอกับไอ้เจ้า Tusk อีกตัวหนึ่งนั่นเองจอห์นนี่จูซาบอสนะฮะ มา โอเค มาสูสีกันหน่อยละ มา เลือดเราจะต้องต่ำนะคะคุณผู้ชม พลังต่ำขนาดไหนเชียว โอ้โอ้ มงต่ำจริงคุณผู้ชม สกิล F เป็นการปล่อยอย่างนี้ออกไป โอเค มา เลือดเราเหลืองแล้วนะคะ กดตัว J ได้หรือยัง ยังไม่ได้นะ ต้องต่ำกว่านี้ อ่ะ ต่อยเลยโจนี่ ต่อยเลยจอนี่ เดี๋ยวเรากดสกิล J ได้หรือยังเอ่ย ยังไม่ได้นะคะ โอเค ขอต่ำกว่านี้อีก J ยังไม่ได้นะคะคุณผู้ชม ขออีกสักนิดนึง โอเค สกิล J แล้วนะคะคุณผู้ชมเมื่อกี้ โอเคนะเลือดเหลือ <laughs> เลือดแดงแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยว จุกหนีก่อน โอเค ตอนนี้ก็คือเลือดเราเหลืออย่างนี้แล้วนะคะ ขออนุญาตลองดูอีกสักรอบนี้ตอนนี้ ขอลองอีกสักรอบนี้ไม่มั่นใจว่าทำไมถึงหยิบไม่ได้นะ โอเค ต่อยมา มันขึ้น damage เป็น0นะคะ ตรงนั้นเนาะ ก็เลยแบบไม่มั่นใจว่ามันอาจจะ broken หรือว่ามันอะไรยังไงนั่นเองนะ เออ โอเค เออ เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยตาย โอเค ก็ขอรีวิวในส่วนของพวก โอ้โห พวก skill คร่าวๆของไอ้เจ้า Tusk ทั้งร่างเนี่ย ทุกร่างเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะ เพราะว่าคลิปมันจะนานเกินไปนั่นเอง ก็ต้องขออนุญาตบอกไว้ก่อนนะคะว่า ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ไอ้เจ้าตัวที่เป็นในส่วนของ Tusk เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะคะ ก็อธิบายข้อมูลเนี่ยอาจจะงงๆเนาะ แล้วก็อาจจะแบบขัดๆอ่ะ เออ ในส่วนของ skill Tusk ต้องเป็นอย่างนี้นะ ต้องเป็นอย่างนี้นะ ก็ต้องขออภัยด้วยนั่นเองนะคะ ก็ เออ ลองแบบว่า ก็ต้องขออภัยเอาไว้ก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าเรายังไม่เคยดูถึงตอนนั้นจริงๆนั่นเองอะนะ เออ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเองนะคะ เออ โอเค ก็คลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อน สามารถ request ได้นะคะว่าอยากจะให้รีวิว Stand ตัวอะไรหรือว่า map ไหนในเกม Roblox ก็ลองพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม